ทักทายยามเช้านะฮะ วันนี้จะมาช้านิดนึงนะครับ จริงๆเมื่อคืนนอนไวนะ เพราะว่า เมื่อวานยุ่งทั้งวันเลยนะฮะ โอ้โห ทั้งเดินทางทั้งทำอะไรเยอะแยะมานะฮะ กลับมาเพลียนะครับ อาบน้ำทำอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็ป๊อกหลับเลยนะฮะ ผมนี่มีความสามารถอย่างเพื่อนรู้ไหมว่า สามารถหลับ นะครับภายใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีนะฮะ ก็คือหัวถึงหมอนปุ๊บแล้วก็หลับทันทีเลยนะ มันดีอย่างนะฮะ ตรงที่เป็นคนที่หลับง่ายนะครับ หลับง่ายจริงๆนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ที่หลับตาปุ๊บหลับเลยนะฮะ บางทีคุยๆอยู่ หายไปเลยนะฮะ <laughs> นี่คือไม่รู้ความสามารถพิเศษไว้นะ ก็โอเคมันก็ได้ไม่ต้องแบบ กังวลเรื่องนอนไม่หลับนะครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆรู้ไหมว่า ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะ ผมจะเดินทางบ่อยมาก แล้วก็ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่อยมากนะครับ แต่ละจังหวัดนะฮะ ไปทั่วเลยนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่เห็นและเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะ ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ คือ บางจังหวัดนะฮะ เราเคยไป มาก่อนนะครับ แล้วเราก็เห็นว่า โซนตลาดชุมชนนะครับ เป็นตลาดเก่าตั้งหลายนะฮะ ที่เคย แต่ละที่จังหวัดจะมีตลาดเก่าใช่ไหมฮะ เอ่อ ตลาดสดเก่าหรือตลาดเก่าอะไรเงี้ยฮะ หรือชุมชนเมืองที่ มีแหล่งพวกแหล่งแหล่งทำมาหากินนะฮะ หรือว่าร้านค้านะฮะ หรือเป็นพวก ร้านขายข้าวแกง ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แหล่งเยอะๆนะครับ มันเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนมุมนะฮะ เปลี่ยน จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งของเมืองนั้นนะครับ คือไม่ได้หาย เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนโซนนะครับ เคยอยู่ที่มา ห้าสิบ ปี ร้อย ปีนะฮะ จริงๆก็ยังอยู่ แต่ว่า ความเจริญมันย้ายไปจุดอื่นอีกนะครับ เปลี่ยนไปจุดอื่นนะฮะ มันไม่ได้เป็นตลาดหลักเหมือนเดิม แต่เป็นตลาดอื่นที่เป็นตลาดหลัก เป็นตลาดใหม่นะครับ เห็นเยอะมากเพื่อนๆมีไหมฮะ จังหวัดของเราๆนะฮะ หรืออำเภอหรือตำบลกันเลยนะครับ สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งนะครับ คืออะไรไหมฮะ ตั้งแต่น้ำท่วมครั้งก่อนนู้นนะฮะ ปีห้าสี่นะ แล้วก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่เคยเป็น ชุมชนเมืองหรือตลาดที่ดังๆ หรือมีชื่อเสียงนะฮะ ในยุคนั้น ถ้าถูกน้ำท่วมปุ๊บนะฮะ พอหลังจากน้ำลดทุกอย่างครบหมดนะครับ มันเหมือนกับคนเขาย้าย ในช่วงที่น้ำท่วมนะ คนก็เริ่มย้ายนะครับ ไปจุดอื่น นะครับ แล้วพอน้ำลงมาปุ๊บ จุดอื่นเขาก็ไม่กลับมาที่เก่านะฮะ เขารู้สึกว่าเขาไปอยู่จุดนั้นแล้วคนเริ่มมาแล้วนะฮะ อ่า เนี่ยอันนี้คือหนึ่งเหตุผลนะฮะ แล้วก็อย่างที่สองก็เป็นช่วง โควิดนะอ่าเท่าที่เห็นนะฮะโควิดนี่เกิดตลาดใหม่เยอะนะหลังจากนั้นมานะครับมันเหมือนกับ ขยับขยายยังไงก็ได้ให้อยู่กันได้บางคนก็ขายที่บ้านแทนนะฮะเพราะว่าเคยเข็นรถไปที่ตลาดรวมๆกันเนาะเราก็ขายที่บ้านเพราะว่า ชุมชนมันไม่สามารถเกาะรวมกลุ่มในช่วงนั้นได้นะฮะคือมันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยนะครับแล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือ ความเจริญมันเปลี่ยน นะฮะเปลี่ยนทิศนะครับ มันเลยเออ ดูได้อย่างซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมสมัยก่อนนะฮะ สมัยแบบ จะกรุงสุโขทัยนะฮะอยุธยานะฮะ หรือต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ แม่น้ำนะครับเมื่อเปลี่ยนทิศ หรือ เรื่องของอ่าธรรมชาตินะฮะพอเปลี่ยนทิศทีปุ๊บ ชุมชนคนมันเปลี่ยนนะฮะ มันเหมือนกันสมัยก่อนคนเราก็ต้องอยู่ใกล้ๆแม่น้ำใช่ไหมฮะ เพราะมันเป็นทางสัญจรต่างๆ แล้วพอถนนมาเยอะๆนะฮะ กลายเป็นว่า โซนของแม่น้ำถูกขยับมาอยู่ใกล้ถนนอะไรอย่างงี้นะ หรือว่า สมัยก่อนจะเป็นแม่น้ำเปลี่ยนทิศคือบางเส้นคือเป็นเส้นหลักนะฮะบางจังหวัดนะแต่กลายเป็นเส้นรองหรือเริ่มเหือดแห้งหรือว่าเริ่มมี ผักอะไรขึ้นมานะครับผักตบผักอะไรพวกนี้ แล้วเส้นแม่น้ำหลักนะครับมันเปลี่ยนทิศทางมันบิดไปตรงอื่นนะ คนก็จะไปอยู่แถวนั้นนะครับ เนี่ยฮะมันหลายปัจจัยนะครับแต่อย่างที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะดูเรื่องแม่น้ำนะฮะพอแม่น้ำไหนเปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศนะฮะ มันจะไปอยู่คนก็ไปอยู่ตรงนั้นนะฮะความเจริญก็แตกต่างกันนะฮะ อย่างในสมัยก่อน ทั้งหลายๆจังหวัดนะครับ พอเขาสำรวจทางน้ำต่างๆในอดีตนะฮะอ่า จุดที่คนหรือว่าวัดวารามอยู่เยอะนะฮะ โอ้โหมันเป็นเส้นทาง คือปัจจุบันเป็นคลองเล็กๆนะฮะสมัยก่อนเป็นเป็นคลองใหญ่หรือเป็นแม่น้ำใหญ่ แต่พอเส้นมันเปลี่ยนไปจุดอื่นนะฮะคนก็จะทิ้งจุดนั้นกลายเป็นที่รกร้างวัดก็ เบาๆลงจนกลายเป็นวัดร้างเลยนะฮะเนี่ยครับ ผมก็เลยบอกว่าเออ วันนี้เรามาคุยกันนิดนึงนะฮะว่า ช่วงครึ่งปีหลังนะครับอันนี้ภาคนี้เราดูแบบภาพคร่าวๆนะเราคงไม่ได้เจาะลึกนะฮะ ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับสถานการณ์ เรื่องของการเงินนะฮะเรื่องของ การค้านะฮะหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับการทำมาหากิน มันเป็นยังไงนะฮะเนี่ยวันเนี้ย <laughs> พูดมันเรื่องยาว ก็คือวันนี้จะคุยกันนะฮะแต่เอาสักไม่ยาวนะก็ขอเท่าที่ เราฟังกันได้นะฮะ ก็บอกว่าช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกนะฮะเพื่อนๆพอจะจำอารมณ์ ช่วงครึ่งปีแรกได้เนาะก็เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ มกรานะฮะมาจนถึงณปัจจุบันนะครับ การทำมาค้าขายเป็นไงบ้างนะฮะอารมณ์เราพอนึกภาพออกไหมอ่าหรือเรียกเพิ่งผ่านสดๆร้อนๆมานะฮะ พอเรานึกถึงนะครับ นึกได้ปุ๊บนะฮะการทำมาหากินเป็นยังไงการเงินเป็นยังไง สภาพคล่องทางเศรษฐกิจเป็นไงอะไรก็ตามนะครับหรือว่าการหมุนเวียนเงินทองในบ้านครอบครัวเป็นยังไงนะฮะอารมณ์เหล่านั้นนะครับ พอเรามาเทียบนะฮะประกบปุ๊บนะครับกับดวงช่วง <coughs> ครึ่งปีหลังนะครับ ครึ่งปีหลังเนี่ยดาวเด่นๆ ที่มันจะ spark ทำให้เกิดเรื่องของการเงินดีหรือร้าย เราดูดาวศุกร์ก่อนนะครับดาวศุกร์คือดาวเงินทองของดวงเมืองนะฮะ ดาวศุกร์นะครับจริงๆมีองค์ประกอบหลายปัจจัย เราก็หยิบมาแต่ละเรื่องก่อนนะครับ ดาวศุกร์คือดาวเรื่องเงินทองนะฮะ สภาพคล่องต่างๆนะครับในดวงเมืองนะฮะดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งวินาศนะครับเป็นมหาอุดนะครับ ดวงเมืองของเรานะ ดาวศุกร์วินาศนะครับ เป็นดาวศุกร์คือดาวความรักความผูกพันความรักแล้วก็ เรื่องของอยู่ในเรือนวินาศนะฮะอ่า วินาศมันคือปกปิดซ่อนเร้นนะฮะมันก็เลยบอกว่าเป็นที่มา ของว่าเมืองเรานะ บางทีมีคู่ก็จะมีอะไรซ่อนๆไปซ่อนมานะฮะ อะไรเงี้ยแล้วก็ดาวศุกร์อยู่คู่กับราหูราหูมันเป็นดาวแห่ง entertain ความรักความใคร่นะฮะ บางทีคนเขา ยังมีเหมือนกับเขาคุยกันเล่นๆนะเวลามาถึงประเทศไทยนะฮะ ก็จะพูดคำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเนี่ยมันเป็นผล กระทบนิดนึงนะครับในส่วนนี้นะ ก็คือธุรกิจกลางคืนนะฮะธุรกิจซ่อนเร้นธุรกิจ ทั้งเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เราเห็นนะฮะ ทั้งด้านสายขาวสาย dark นะฮะจะ คลุกอยู่ หรืออยู่คู่กันมาตลอดนะฮะกับบ้านเมืองเรานะ เนี่ยมันเป็นเรื่องของถ้าเราเห็นอ่านในดวงเมืองนะฮะทีนี้ เราดูดาวศุกร์ก่อนนะครับว่าเรื่องของเงินทองนะฮะ ช่วงอย่างน้อยเอาครึ่งปีเราดูครึ่งปีหลังนะครับ มีดาวเสาร์โคจรมาทับนะฮะดาวเสาร์ไม่ค่อยถูกชะตากับดาวศุกร์นะฮะผมพูดเสมอว่า ดาวศุกร์กับเสาร์อย่าเจอกันนะถ้าเจอกันนี่ตังหมดนะ ถ้าเจอกันนี่ความรักสะเทือนนะ ถ้าเจอกันนี่ ความอึดอัดใจนะฮะมันจะเกิดขึ้นสองเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวนะฮะแล้วก็เรื่องความรัก นะครับหรือว่าเรื่องของเงินทองนะฮะเนี่ยครับ แล้วเพื่อนลองนึกดูนะฮะเอาสั้นๆเลยแค่เดือน พฤษภานี้นะครับ ดาวศุกร์มันไปเจอนะครับดาวเสาร์กับศุกร์มันเจอกันนะฮะ เพื่อนๆสังเกตไหม เดือนพฤษภาคนทะเลาะกันบ่อยนะ ชีวิตคู่นะครับหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเลิกลาหย่าร้างอึดอัดใจไม่สบายใจชีวิตคู่ครอบครัวนะฮะเยอะมากนะฮะ นี่ที่ทราบอย่างนึงคือ คนรอบข้างนะครับ เขียนมาหาเยอะมาก ชีวิตคู่ บางคนกำลังแตกกำลังร้าว กำลังพังนะฮะหรือว่ากำลังก่อร่างสร้างใหม่แต่ก็ยังล้มไปล้มมาเหมือนกับก่อปราสาททรายแล้ว ทะเลน้ำมันเซาะเข้ามานะครับมันก็ล้มอีกล้มอีกนะฮะเนี่ยช่วงเดือนนี้นะครับแค่สั้นๆเลยนะฮะ เพื่อนๆเป็นไหมฮะถ้าไทยไม่เป็นนี่ถือว่าเป็นโอ้โหเรียกว่า จับมือกันแน่นนะบ้านใครไม่ทะเลาะบ้านใครมืดอัดนะครับหรือบ้านใคร อาจจะอึมครึมนะฮะบางทีไม่ทะเลาะนะครับเพราะว่าบางบ้านเขาไม่ได้ชินกับการทะเลาะ แต่เงียบแทนหรืออึมครึมแทนอึดอัดแทนนะฮะมีเรื่องจะพูดร้อยเรื่องแต่พูดไม่ได้เนี่ยอารมณ์เรียกว่า มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ความรักนะฮะนี่ครับเดือนนี้นะฮะคือดาวศุกร์มันสัมพันธ์กับดาวเสาร์นะฮะพอทายสั้นๆง่ายๆ แต่ทีนี้ครับ เจ้าดาวเสาร์ที่ย้ายนะฮะดาวเสาร์ย้ายนะรู้นะฮะสาม ดาวสามดวงย้ายเดือนนี้นะฮะ เขาเริ่มมีอิทธิพลนะครับ ต่อดาวเงินทองนะฮะของดวงเมืองนะครับจากนี้ไปนี่แหละพอเจอกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอนุมานหรือมองคร่าวๆอย่างหนึ่งคือ สภาพคล่องนะครับมันจะฝืด ฝืดกันทั่วหน้านะฮะคือไม่ทุกคนหรอกอ่าเพราะว่า แต่ละคนดวงชะตาก็แตกต่างกันถูกไหมฮะ ความสามารถไอเดียความคิดธุรกิจหรือการทำงานอาชีพต่างๆก็แตกต่างกันถูกไหมฮะหรือหนี้สินก็แตกต่างกันนะฮะ แต่ภาพรวมโดยรวมอะนะคือเราคงไม่ได้มาเจาะเป็นรายคนนะฮะ เราจะเห็นได้ว่า มันจะตึงมือกว่านี้นะฮะฟังไม่เพิ่งเครียดนะครับเพราะว่า เราเอาความเป็นจริงก่อนนะเพราะว่า จริงเวลาทายดวงเพื่อนรู้ไหม เวลาทายดวงนะฮะ มันมีสองแบบทายแบบอวยนะฮะคือทายสบายใจ <laughs> สบายใจคนชอบฟังไงแล้วคนก็เข้ามาเข้ามาฟังนะฮะ มันก็ได้ ทั้ง เอฟ ซี เพิ่มขึ้นนะฮะ engagement คือคนเข้ามาครับฟังแล้วสบายใจนะฮะ กับทายร้ายนะฮะทายร้ายนี่ก็ มีสองแบบเหมือนกันนะทายร้ายแบบจริงจังจริงๆอ่ากับทายร้ายแบบขู่นะฮะขู่ให้กลัวก่อนเพื่อที่จะเตรียมฟังว่าว่า เดี๋ยวมีวิธีแก้หรือใช้วัตถุต่างๆนะครับในการแก้หรือทำพิธีแบบนั้นแบบนี้นะครับในการแก้สินะฮะก็จะมีนะฮะทายร้ายทายร้ายบางที ในดวงชะตา ใครมาดูดวงสักคนนะฮะ ชีวิตคู่เขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะฮะมันเป็นแค่ผ่านมาผ่านไปเล็กๆนะฮะแต่ไปขู่แบบมากมากมายนะฮะนี่เดี๋ยวแฟนจะต้องมีนู่นมีนี่นะฮะเดี๋ยวจะต้องเลิกลาหย่าร้างกันฮะทั้งคู่จริงๆไม่ใช่คู่กัน ต้องทำพิธีในการ เขาเรียกว่า กลายเป็นคู่กันอีกรอบนะหรือว่าการมีพิธีการสร้างให้เป็นคู่บุพเพสันนิวาสนะฮะยุคปัจจุบันมีนะ พิธีสร้างให้ คู่เรากลายเป็นคู่บุพเพสันนิวาสนะจริงๆ ชีวิตคู่เนี่ยมันมี อะไรซับซ้อนนะจะมาสร้างภายในเร็ววัน มันยากนะเราทำบุญทำกรรมทำกุศลกันมานะฮะหรือสะสมสร้างอะไรกันมาเยอะนะฮะ บางทีอาจจะ เป็นกุศโลบายนะครับทำให้เกิดความกลัวแล้วต้องเสียตังค์บางสิ่งบางอย่างนะฮะก็จะมีจริงๆมันทุกอาชีพเนาะมีทุกแนวนะฮะอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังในสายนี้นะฮะ ดีๆก็มีเยอะมากนะฮะแต่ถ้าแบบแฝงตัวเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ก็มีนะครับหลายๆอาชีพมันก็มีเช่นกันเนาะทีนี้ดูต่อครับ ก็บอกว่า ในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะหรือว่าสภาพคล่องการเงินนะฮะดาวเสาร์เนี่ยเมื่อไหร่ที่เจอกับดาวการเงินดาวศุกร์นะฮะ มันจะ มีวิธี ที่จะหารายจ่ายให้เรานะฮะเขาว่า ศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ ดาวคู่นี้มันสัมพันธ์กันดาวเสาร์คือเงินและดาวเสาร์คืองาน ของดวงเมืองนะครับผมพูดภาษาอ่าภาษาดาวคร่าวๆนี่นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง ดาวศุกร์คือดาวเกี่ยวข้องเงินทองนะฮะ งานกับเงิน ดันไม่ถูกชะตากันนะฮะแล้วมาเจอกันเฉยเลยนะครับงั้นสองเรื่องที่จะต้องกระทบชิ่งไปมาแน่ๆนะฮะ ก็คือ เรื่องงานนะฮะแล้วก็เรื่องของเงินนะฮะงานคนจะตกงานกันเยอะนะอันนี้เราเตือนหรือเราฟังเพื่อเป็นแผนที่ชีวิตนะฮะมันเหมือนกับว่า ผมกางแผนที่ให้แล้วก็บอกว่า จากกรุงเทพนะฮะไป เชียงใหม่นะฮะเราต้องผ่านเส้นไหนบ้างนะฮะแล้วมีเส้นไหนหลบ หรือว่า หลบเส้นรถติดอะไรได้บ้างนะฮะคือดวงชะตาเราก็บอกว่าเป็นแผนที่นะครับไม่ได้ว่ามันต้องเป็นเต็มจริงตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแนวทางหรือแนวโน้มมีโอกาสเป็นตามนั้นนะฮะก็เลยบอกว่าช่วง ดาวเสาร์กับดาวศุกร์เจอกันนะครับอย่างน้อยก็ครึ่งปีหลังเนี่ยฮะ เรื่องงานจะกระทบกันเยอะนะครับ คนจะออกจากงานเยอะในทุกรูปแบบนะฮะ ทั้งถูกบีบให้ออก ทั้งเบื่อเซ็งนะฮะเบื่อคนนะฮะทำไมงานมันเยอะขึ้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 นแต่ว่าเงินมันได้เท่าเดิมนะก็มีนะก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของ ความรักนะฮะ อกหักกันบ่อยขึ้นแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้น แล้วก็มีเรื่องให้ต้องคิดนะครับแล้วก็ขัดแย้งกันบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของทั้งการเข้าใจถูกเข้าใจผิดกันบ่อยขึ้นนะฮะ สถานการณ์มันจะบีบให้เกิดอารมณ์แบบนั้นนะครับเพื่อนๆให้สังเกตดีๆนะไม่ใช่อยู่เราก็เป็นนะฮะไม่ใช่อยู่เราก็นอยไม่ใช่อยู่เราก็จะเรียกร้องความสนใจไม่ฮะ สถานการณ์ต่างๆมันจะบีบสถานการณ์เปลี่ยนไปนะฮะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าทิศทางของกระแสน้ำมันเปลี่ยนความเจริญหรือเปลี่ยน จุดที่มันจากเจริญอยู่กลายเป็นแย่ลงแล้วก็จากจุดที่เงียบๆกลายเป็นเจริญนะครับ กระแสของ เงินทองสภาพคล่องของเศรษฐกิจแล้วก็ สภาพคล่องต่างๆนะฮะในเรื่องเรื่องของงานเรื่องของเงินต่างๆนานะครับ มันเปลี่ยนทิศทางไปนะฮะจากนี้ไปนะครับเพราะดาวใหญ่ย้ายสามดวงมันเหมือนกับ เส้นน้ำกำลังจะเปลี่ยนทิศแหละนะครับแต่ไม่ใช่อยู่ๆเปลี่ยนนะฮะ มันเหมือนกับเพื่อนๆเห็น ช่วง สาม สี่ ห้า ปีนี้นะฮะ น้ำท่วม น้ำป่า หรือทางน้ำมันเปลี่ยนไปเอานี่น้ำจริงๆที่เปลี่ยนไปนะฮะ ภาคเหนือ บางจังหวัดที่ พอข่าวฝนตกมาปุ๊บนะฮะ น้ำมาจากเขา ท่วมแป๊บเดียวนะครับก็คือแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวนะอยู่ก็ท่วมเยอะนะฮะ นี่คือเส้นทางน้ำก็เปลี่ยนไปแล้วนะ ฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าช่วง สองสาม ปีเนี้ย อำเภอใดที่ ปกติไม่เคยท่วมขนาดนี้นะฮะแล้วช่วงหลังพอน้ำ หรือฝนตก สักระยะหนึ่ง ท่วมไวท่วมไวท่วมไวก็คือ เอาชื่อนี้ละอำเภอนี้ละนะครับตำบลนี้ละนะครับ เนี่ยเพราะว่าเส้นทางน้ำเขาเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ เขาไม่กลับมาเป็นการที่ไม่ท่วมเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าหมู่บ้านนั้นเขตนั้นเป็นทางน้ำแล้วนะฮะนึกไหมครับฉะนั้นกลายเป็นว่า ทิศทางของเศรษฐกิจของอำเภอของเมืองนะฮะกำลังขยับตอนนี้เราคุยของคุยเรื่องจริงนะจะขยับไปจุดอื่นนะฮะ เช่นเดียวกันกับเศรษฐกิจของเรานะฮะหรือสภาพคล่องของเรานะฮะ สภาพคล่องของการเงินและการงานของเรานะฮะดาวใหญ่ย้ายสามดวง ทิศทางของกระแสการเงินกำลังเริ่มเปลี่ยน และทิศทางเหล่านี้นะครับมันหมายถึงอาชีพบางอาชีพกำลัง เหนื่อยขึ้น อาชีพบางอาชีพก่อให้เกิดอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นบางทีอาชีพที่เขาเกิดขึ้นใหม่นะฮะ ก็จะมีคนเจริญรุ่งเรืองนะฮะมันเหมือนกับ โลกเราประเทศเรากำลังต้องการ งานอะไรนะครับใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อที่จะมารองรับอนาคตนะฮะอาชีพเหล่านั้นก็เริ่มบูมนะฮะ มันก็มีเยอะนะเท่าที่เห็นนะฮะ อาชีพใหม่ๆแต่ว่า อาชีพพื้นฐานเบสิกนะฮะอย่างที่เราเติบโตมาเราเห็นว่าอาชีพเหล่านี้ ทั้งหลายแหล่นะฮะเขามีมาตั้งแต่เราเกิดแล้วนะฮะ นี่ครับอาชีพเบสิกพื้นฐานเนี่ยหลายอาชีพเริ่ม เหมือนกับกลายเป็นบอนไซต้นบอนไซนะฮะคือมันโตมากกว่านี้ไม่ได้แต่ไม่ตายนะฮะเพราะว่าคนก็ยังดำรงชีวิตหรือใช้อยู่อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยฮะผมก็เล่าให้ฟัง มันก็กลายเป็นว่า สภาพของงานนะฮะมันโดนบีบ พอสภาพงานโดนบีบนะครับ มันก็เกิดอารมณ์คนเบื่องานเพราะว่า โอ้โหทำงานเยอะเพื่อนช่วงหลังทำงานเยอะไหมเยอะนะ เงินได้เป็นไงฮะก็ไม่เท่าไหร่นะอะไรนะครับเนี่ยสภาพคล่องหลายๆคนเริ่มเจอแบบนี้นะฮะทิศทางน้ำเปลี่ยนทิศทางเศรษฐกิจทิศทางของกระแสการเงิน ของโลกมันเปลี่ยนนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ จริงๆโลกเราเลยนะมันเปลี่ยนนะฮะ ทีนี้มันก็เกิดของคนว่างงานตกงานเพราะว่าบางบริษัทเขาอยู่ไม่ได้นะฮะปิดตัวตุ๊ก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 เต็มหมดเลยช่วงนี้ฮะเออนี่พูดถึงปิดตัวเนี่ย ช่วงหลังๆผมขับรถผ่านนะฮะ จังหวัดที่มีโรงงานเยอะ จังหวัดที่หรือเขตที่มักจะมีโกดังให้เช่านะฮะเยอะๆนะฮะ สมัยก่อนโอ้เห็นรถเห็นอะไรวิ่งเต็มนะฮะพอยุคปัจจุบัน ให้เช่าโกดังโกดังว่างให้เช่าโอ้โหเยอะมากนะจนแบบผิดปกติเลยนะ ทุกทีเราเห็นเออถนนสายเนี่ยโกดังให้เช่าเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วรถคนโอ้เต็ม กลายเป็นว่าแปะป้ายสลอนเลยนะฮะหลายจังหวัดนะครับเนี่ยสังเกตดีๆนะช่วงหลังๆเวลาผมขับรถผมจะ ชอบมองข้างทางนะฮะ ถ้าแบบเออไม่ได้ขับเอง ก็มีเวลามองมันก็มากขึ้นนะครับมันจะเห็นได้ว่า กระแส ของโลกนะครับที่บีบให้สภาพคล่องต่างๆนะฮะมันเปลี่ยนแล้วก็กระแสของอาชีพนะครับมันโดนบีบจนทำให้เกิดสภาวะคนตกงานว่างงานนะครับเยอะขึ้น แล้วมันกระทบอะไรฮะกระทบเงินถูกไหมฮะมันก็ตรงกับดาวเสาร์ที่สัมพันธ์กับดาวศุกร์ถูกไหมฮะ ในดวงเมืองดวงโลกนะแล้วก็ กระแสของดาวที่มันเปลี่ยนที่ทำให้งานคน นะฮะทั้งงานทั้งเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะฮะดาวศุกร์โดนกระทบหนักๆเลยตอนนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวช่วงครึ่งหลังดาว ศุกร์โดนกระทบหนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะกลายเป็นว่าสภาพคล่องการ เงินมันจะตึงกว่านี้กว่านี้พอสมควรนะฮะที่สำคัญคือ มันไม่ใช่ตึงแค่นี้ บางคนเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกเขาว่า ย้ายงานนะฮะบางคนทิ้งบ้านทิ้งรถนะครับผ่อนไม่ไหวนะฮะ เพื่อนดูตัวเลขเศรษฐกิจกันนะฮะคือเราถ้าเราไม่ดูดวงเมืองนะแต่ดูดวงเมืองไม่เห็นชัดแล้วว่า คนทิ้งรถทิ้งบ้านเยอะเพราะว่าผ่อนต่อไม่ไหวนะฮะปล่อยทิ้งเลยนะครับย้ายไปที่อื่น ย้ายไปที่อื่นเพราะช่วงนี้ ครึ่งปีหลังการโยกย้าย ที่อยู่อาศัยจะเยอะนะฮะไม่ใช่โยกย้ายที่อยู่อาศัย ในมุมแบบมีเงินอู้ฟู่เข้ามานะกลายเป็นว่า บ้านที่มีนะฮะทิ้งแล้วก็ไปเช่าบ้านแทนนะฮะเยอะมากนะครับ กลุ่มคนลักษณะแบบนี้นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าดีไม่ดีนะเราพูดถึงว่าเรากำลังจะเจออะไรอยู่นะฮะ แล้วมันกระทบอะไรฮะความรักใช่ไหมครับ แล้วก็สภาพคล่องทางเงินการเงินเนี่ยมันติดขัด มันจะบีบดาวศุกร์คือความรักด้วยนะ มันก็จะเจอความอึดอัดของครอบครัวนะฮะเพราะว่าเงินไม่คล่องอารมณ์มันก็หงุดหงิดตามก็ขวางนะฮะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทุกๆอย่างนะครับมันช่วงรอยต่อเนี่ยคนจะเครียดถ้าจับหลักไม่ดี หรือถ้าไม่หนักแน่นนะครับหรือว่าบางทีมันก็พยายามหนักแน่นแหละนะฮะแต่ก็ต้องบอกให้ฟังว่าสถานการณ์จะบีบให้ เรากังวลเครียด แล้วก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ศุกร์เสาร์ ดาวความรักสะเทือน บางคนเลิกลาหย่าร้างเห็นไหมจากนั้น หลายๆอย่างมีที่มาที่ไปนะ ไม่ใช่อยู่ ดาวมาเจอกันปุ๊บเราต้องเลิก มันมีที่มาที่ไปดาวเจอกันปุ๊บมันก่อให้เกิดสถานการณ์บีบคั้นของเงินของแล้วก็ทบชิ่งเรื่องความรักอะไรก็ตามนะฮะมันก็เลย จากนี้ไปนะฮะช่วงครึ่งปีหลังผมก็อันนี้ก็มาเตือนก่อนว่า สภาพคล่องมันจะตึงกันขึ้นนะ เพื่อนๆ ถ้ามีเงินเข้าก็เก็บเงินดีๆนะไม่ใช่ว่าเราต้องไม่มีตังค์นะฮะมี เงินก็มีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบจับจ่ายใช้สอยอู้ฟู่เหมือนเดิมนะฮะ ผมเลยพูดเสมอว่า มันเหมือนช่วงหลังๆเนี่ยเรากำลังอยู่ในสถานะหรือสภาวะสงครามโลก ในสงครามเย็นโลกนะฮะเออเพราะฉะนั้น ถ้าเรานึกถึงตอนสงครามเนาะ เราดูหนังเนาะ การกินอยู่ต่างๆมันเปลี่ยนแปลงนะสังเกตไหมฮะช่วงสงครามเดี๋ยวระเบิดลงตุ่มตุ่มตุ่มนะฮะ เราจะกินแบบหรือเที่ยวแบบสบายๆมันยากนะครับผมก็เลยเออบอกกันเพราะว่าเพื่อช่วงนี้นะฮะช่วงนี้นะครับพยายาม เก็บเงินดีๆนะแล้วก็ รักษาความมั่นคงของเงินไว้นะฮะแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ของครอบครัวไว้นะฮะ สองอย่างที่เตือนนะครับ ช่วงนี้เงินกับเรื่องความรักความผูกพันกับคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักนะฮะจับมือกันแน่นๆนะฮะ พยายามประคองกันในทุกรูปแบบนะบางคนปลอบก็ได้ก็ปลอบบางคนปลอบเป็นก็ฝึกปลอบ บางคน ไม่ไหวนะฮะ ต้องเข้มแข็งขึ้นไม่เคยเข้มแข็งขนาดนี้มาก่อน ก็ต้องลองความเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นขึ้นกว่าเดิมนะฮะ <coughs> สองอย่างมันจะ มีบททดสอบเพิ่มมากขึ้นนะฮะในช่วงครึ่งปีหลัง ในเรื่องของเงิน แล้วก็เรื่องของงานแต่มนุษย์เราเป็นมนุษย์ที่ โลกเราไม่เติบโตมาขนาดนี้ได้ถ้ามนุษย์เราไม่ดิ้นรน แสดงว่าจากนี้ เพื่อนๆแต่ละคนอาจจะเจอไฟบังคับให้ต้องดิ้นรนนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะเตรียมหา อาชีพใหม่ๆมีคนเตรียมหาอาชีพเสริมมีคนเตรียมหาช่องทางการเงินพิเศษมีคนเตรียมขายนู่นขายนี่อย่างน้อยเอาเงินมาออกก่อนไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วแต่แล้วเพื่อนๆอย่างที่ไปนะฮะ ลองมองหา ช่องทางการเงินสองแบบคือหาวิธีอุดรอยรั่ว พร้อมกับการหารายได้ เข้ามานะแต่อย่าเพิ่งแบบฟังแล้วเครียดนะฮะ มันยังพอมีเวลา สายน้ำการเปลี่ยนทิศของสายน้ำต่างๆนะครับกว่ามันจะ เริ่มเห็นผลจริงหลายปีนะฮะแต่มันเริ่มแล้ว นะครับฉะนั้น ผมเริ่มมาพูดแบบในช่วงตั้งแต่มันก่อนเริ่มแล้วมันกำลังจะเริ่มเริ่มหน่อยๆมันยังมีเวลาทันในการ จัดแจงบริหารเรื่องเงินนะฮะทั้งการอุดรอยรั่วแล้วก็หาช่องทางการเงินอื่นๆเข้ามานะครับ หรือจะหาวิธีไงให้มีความหนักแน่นทางใจเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็เรื่องความรักนะฮะความผูกพันในครอบครัวนะครับหรือความผูกพันกับแฟนนะฮะ ช่วงจากนี้ไปนะฮะเพื่อนๆจะเจอบททดสอบเป็นระยะนะฮะ เดี๋ยวมีเหตุให้แบบ หน้ามุ่ยกันหรือมีเหตุให้ทะเลาะกันมีเหตุให้ ขัดแย้งเบื้องเรื่องกันนะฮะถ้าเรารู้ทันเราจะอ๋อ มันเรื่องปกติอ่าเราไม่ทะเลาะกันดีกว่าอ่ามีบททดสอบมาอีกแล้วนะจับมือกันแล้วก็ทำข้อสอบด้วยกันนะฮะไม่ใช่แยกกันทำข้อสอบนะฮะแยกกันทำข้อสอบบางทีหัวเดียวคิดไม่ออกก็เครียดนะฮะสติแตก ทิ้งข้อสอบวางออกข้อสอบ เดินออกนอกห้องต่างคนต่างแยกย้ายนะฮะ เนี่ยช่วงนี้ระวังสองเรื่องนะฮะผมจะ เน้นย้ำเสมอครึ่งปีหลังระวังสองเรื่องเป็นพิเศษนะครับผมเรียกว่าเป็นพิเศษนะ ก็คือเรื่องงานนะครับเกาะเก้าอี้แน่น แล้วก็เรื่องความรักนะฮะจริงๆงานมันก็คือเงินแหละนะครับเพราะว่า เงินมันอยู่ๆมันก็มายากนะอยู่ๆแบบเออเงินไม่ได้ลอยมา เงินมาจากงานนะฮะผมก็เลยตั้งสารตั้งต้นคืองานก่อนนะฮะ พองานเข้ามีเงินมาเพื่อนๆก็เก็บเงินเอาไว้ดีๆนะครับบริหารการเงินดีๆนะฮะแล้วก็เรื่องความรักนะฮะมันจะมีเหตุให้ เจอข้อสอบนะครับบ่อยๆพยายามจับมือกันนะฮะ กอดคอกันแล้วก็ทำข้อสอบนะฮะ กอดคอเอา เสื้อคลุมหัวสองคนมองข้อสอบนะครับ เนี่ยมันจะมีสมาธิแล้วก็มันจะผ่านไปได้นะฮะ โอเคนะ นี่แหละนะครับสองเรื่องนะฮะ ยังทันดูแลยังทันทิศทางแม่น้ำโค้งของ แม่น้ำกำลังจะค่อยๆปรับ เปลี่ยนนะฮะตามสภาพเมืองที่เกิดขึ้นจริงด้วย แล้วเศรษฐกิจการหาเงินชีวิตครอบครัวมันกำลังขยับ ค่อยๆขยับเหมือนกันนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันมีกินระยะเวลาประมาณสองปีครึ่งแต่ผมให้สามปีเลยเพราะว่ารอบนี้ดาวเสาร์โคจรวิปริต ฉะนั้นจากนี้ไปสามปี ทิศทางของการเงินการงานนะฮะแล้วก็เรื่องความรักมันจะเปลี่ยนเพราะดาวเสาร์มันทับดาวศุกร์ในดวงเมืองนะฮะประมาณ สองสาม ปีนี้นะฮะ ฉะนั้นนี่เพิ่งเริ่มแค่เดือนแรกมันยังมีเวลายาวๆนะครับ ก็ ดูแลเรื่องงานแล้วก็บริหารการเงินดีๆ แล้วก็ หันมาดูเรื่องความรักนะฮะ ดูสภาพความรู้สึกของกันและกันเยอะๆนะฮะบางทีเรา โอ้โหงานมันเยอะแล้วมีเวลาดูแลความเศร้าใจเราก็เหนื่อย เรารู้แหละว่าเราเหนื่อยมากนะฮะแฟนเราเหนื่อยแค่ไหนบางทีเราเห็นเออแฟนอาจจะดูชิวๆรู้แฟนอาจจะไม่ได้เหนื่อยหนักเราอาจจะนึกถึงเราเป็น center ต้องดูแลสิต้องเข้าใจเราสิเพราะว่าเราเหนื่อยขนาดนี้เราไม่ได้นะ บางทีเหนื่อยกลับมาก็ต้องวางทุกอย่างนะฮะเป็นศูนย์เลยนะฮะงานข้างนอกมันเหนื่อยแค่ไหน แล้วก็มาดูคนที่บ้านนะฮะแล้วก็ดูสภาพคล่องแล้วก็ทางเงินแล้วก็ดูความรู้สึกจิตใจรักษาน้ำใจกันดีๆอาจจะต้องเปลี่ยนทิศทางมุมมอง ในชีวิตคู่อีกนิดนึงนะฮะ เราเหนื่อยได้กลับมาบ้าน เราอาจจะ เติมพลังใจให้กับแฟนเราต่อได้นะฮะ ถ้าแฟนเรายิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสมีความสุข เนี่ย เขาคือสารตั้งต้นแห่งพลังชีวิตคือเดี๋ยวเขาก็กลับมาชาร์จแบต ให้เราเต็มที่อีกทีเราก็ออกไปสู้กับงานกับเงินอีกทีนะฮะ โอเคนะครับไม่งั้น งานก็หนักนะฮะกลับมาต้องให้คนที่บ้านมาดูแลเราหรือว่าเข้าใจเราอีกแต่เขาไม่ดูเราแลเราเขาไม่เข้าใจเรา เราก็งอแงอีกกลายเป็นหน้าบ้านก็เครียดในบ้านก็เครียดนึกดูไหมฮะ มันต้องมีคนหนึ่งเสียสละในการที่จะ ชาร์จแบตให้ใครนะครับและสารตั้งต้นเนี่ยเขาก็มีพลังงานเต็มเขากลับมาชาร์จแบตให้เราเองนะฮะ บางบ้าน เป็นแบบนี้ได้แต่บางบ้าน ชาร์จให้เขาแล้วเขาก็ไม่ชาร์จกลับมาอันนี้ก็อีกเรื่องนะ <laughs> โอเคนะฮะ มันก็จะตรงกับล็อกกับดาวดาวศุกร์ดาวเสาร์เป็นเส้นศัตรูความรักมันก็จะตุ่มนะฮะ โอเคนะครับช่วงนี้ ดูแลกันและกันดีๆนะ เนี่ยวันหยุดนะฮะเพื่อนๆไปไหนกันบ้างไหมฮะ มีไปเดินทางไปไหนก็เดินทางขับรถดีๆนะรถคนเยอะๆนะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขมาก โชคดีนะครับบ๊ายบายครับ